สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถครอบครัวน่าใช้ครับคันนี้สภาพสวยๆครับมือเดียวป้ายแดง Honda C-rv นะครับ 2.0 นะครับปี 2010 ตัวนี้ขับ 2 ด้วยครับลองชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับอยู่ที่บางแคนะครับราคาสดนะครับ 349,000 บาทนะครับผ่อนได้ 6,000 โดยประมาณนะครับ 6 ปีนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตและความชอบนะครับคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับหน้าเดิมหลังเดิมสวยๆรับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับโดยรวมรถสวยพร้อมใช้งานนะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับใช้งานไปแล้วโดยประมาณนะครับ 160,000 กิโลเมตรนะครับกับมือเดียวป้ายแดงปี 2010 นะครับรถสวยสภาพดีครับสำหรับสมาชิกที่กำลังเล็งหารถครอบครัวนะครับและชอบ CRV ภายในสวยสะอาดนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกครับคันนี้สภาพสมบูรณ์ขับ 2 ด้วยครับไม่ค่อยจะได้เจอนะครับส่วนมากก็จะเป็นขับ 4 ซะด้วยซ้ำนะครับคันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆครับเดี๋ยวไปชมภายในว่าจะเป็นแบบไหนนะครับขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับกับรถครอบครัวทรงนิยมรุ่นฮิตก็ ตัวนี้ก็เป็นที่สนใจของหลายๆท่านนะครับก็จับตาจับจ้องกันอยู่นะครับขึ้นอยู่กับว่าชอบและพร้อมหรือไม่เท่านั้นแหละครับคันนี้สภาพโดยรวมสวยครับรถไม่มีชนหนักตัดต่อเจ้าของดูแลถึง book service อยู่ครบนะครับเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดครับใช่ชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับรับประกันไมล์แท้นะครับ 159,000 นะครับไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับรถอยู่ที่บางแคนะครับเป็นรถเต็นท์นะครับสังเกตได้เลยครับคันไหนที่ผ่อนได้เนี่ยจะเป็นรถเต็นท์นะครับส่วนคันไหนที่ขายสดก็จะเป็นรถพ่อค้านะครับความแตกต่างระหว่างรถพ่อค้ากับรถเต็นท์เดี๋ยววันหลังผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นในส่วนของ Honda C-rv Gen ที่ 3 นะครับ หน้าตา สวยครับ ยังไม่ตกยุคเลยครับถึงแม้จะออกแบบมานานแล้วแต่ด้วยรูปทรงก็ถือว่าสวยงามมากๆนะครับและสภาพสมบูรณ์สุดๆครับพื้นที่ใช้สอยก็กว้างขวางนะครับใครที่สนใจหาไว้ใช้งานนะครับไปเช็คชมดูได้เลยครับว่าจะชอบและสวยถูกตาจริงหรือไม่นะครับสำหรับผมมาชี้เป้าไว้ก่อนนะครับมีสมาชิกถามหารถครอบครัวกันมาเยอะนะครับแต่ก็ไม่รู้จะเลือกรุ่นไหนให้นะครับก็ต้องคัดที่สวยๆแต่ส่วนมากผมจะคัดเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับที่เหลือก็ไปชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับว่าจะตัดสินใจชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่าก็ลองชมดูนะครับตัวนี้สวยครับเป็นมือเดียวป้ายแดงภายในยังใหม่อยู่เลยครับประมาณนี้นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันกระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์เช็คชมดูรถตรวจสอบท่านจะตัดสินใจได้อย่างแน่นอนนะครับโดยรวมคือรถสวยสภาพสมบูรณ์ครับภายในก็เบาะหนังแท้เดิมจากโรงงาน ยังดูใหม่มากๆนะครับ รถครอบครัวรถอเนกประสงค์ SUV Honda CR-V ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับสมาชิกที่ชอบสาย Honda นะครับ สภาพโดยรวมพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ ไปชมไปเช็คดูรถตรวจสอบ ท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดครับผม ขอบคุณครับ สวัสดี